สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พบกันตามสัญญานะคะ ครูน้อยจะมาเฉลย ผู้ที่ได้รับรางวัลทายปัญหาบอนสีที่อยู่ในตู้อบนะคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้างนะคะ คนที่ตอบถูกนะคะ ไม่ใช่ว่าจะตอบถูกหมด 100% นะคะ แต่ครูน้อยบอกแล้วจะตอบเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้มากที่สุด 3 อันดับนะคะ ครูน้อยจะแจ้งนะคะเนี่ย อันนี้คือชายชน 5 รางวัลนะคะ ที่ครูน้อยเตรียมไว้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ จะมีอยู่ที่จังหวัดสงขลา1คนนะคะ สงขลา1คน พัทลุง1คน ชุมพร1คน สระแก้ว1คน แล้วก็ชลบุรี1คนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูน้อยจะส่งไปให้นะคะ พร้อมกับ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ขวดนะคะ เอาไปสำหรับบำรุงบอนสีนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่คือบอนสีที่ครูน้อยแจกให้ ครูน้อยเลือกต้นที่สวยๆที่สุดให้เลยนะคะ อันนี้คือต้น นี่นะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง อันนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วหมดเลยนะคะ นี่ต้นต่อไปค่ะ สวยทุกต้นค่ะ ครูน้อยเลือกสวยที่สุดมาให้ ส่วนต้นที่ยังไม่ค่อยโตเดี๋ยว จะไปแบ่งปันให้เพื่อนทีหลังนะคะ ขอเวลาสักนิดนึงให้โตสักหน่อยหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ มาจากต้นแม่ ต้นนี้ทุกต้นนะคะ นี่คือต้นแม่ค่ะ ต้นนี้คุณน้อยซื้อมาตั้งแต่ต้น เล็กกว่านี้นะคะ เนี่ยต้นเล็กกว่านี้ คุณน้อยซื้อมา 1,200 บาทนะคะ แล้วคุณน้อยก็เลี้ยงประคบประหงมอย่างดีสำหรับต้นนี้ไม่เคยเลี้ยงนอกตู้เลยค่ะ แรกๆนี้ใส่ตู้เล็ก ใส่ตู้เล็กแล้วก็มาใส่ตู้ใหญ่ พอคุณน้อยจะผ่าหัว คุณน้อยก็มาใส่ถุง หลังจากนั้นก็ใส่ถุงตลอดเลย หลังจากที่รื้อต้นมาแล้วก็ผ่าหัว แล้วก็เอามาใส่ในถุงอบนี่นะคะ เพราะว่าดูแล้วในถุงอบนี่จะโตเร็วกว่าในตู้อบนะคะ เพราะว่าในตู้อบนี่จะมีไอน้ำเยอะ บางทีไอน้ำมันหยดมา มันก็จะทำให้ใบช้ำ แต่สำหรับในถุงอบนี่ไม่ช้ำเลยค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ต้นที่4ค่ะ ต่อไปต้นที่5สวยทุกต้นนะคะ แดงทุกต้น รับรอง เพื่อนๆนำไปเลี้ยงจะได้สวยแบบนี้เลย ทีนี้คุณน้อยจะแนะนำวิธีการดูแลนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้บอนสีต้นนี้ไปนะคะ เพื่อนๆไปหาตะกร้าแบบนี้ ตะกร้าแบบนี้ใบละ20 บาทนะคะ ร้าน20 บาท แล้วก็ ขันอีก1ลูก ขันก็ร้าน20 บาทเหมือนกัน ใส่น้ำไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อย ต่อไปหลังจากนั้น เพื่อนๆนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครูน้อยให้ไปนะคะ เทใส่สักประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ครูน้อยกะให้ดูนะคะ เนี่ย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำบอนสี ที่ครูน้อยให้ไปเนี่ยนำไปแช่ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติก อันนี้ถุงพลาสติกสำหรับตะกร้าใบเล็กนี่ครูน้อยใช้ถุงพลาสติกขนาด 24 คูณ 44 นิ้วนะคะ เนี่ย เอาตะกร้าใส่ไปในถุงแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็มัดให้แน่นเลย แล้วก็ไปวางไว้ใต้ต้นไม้ หรือชายคาบ้าน ดูนะคะ ที่ครูน้อยวางไว้ เนี่ยครูน้อยวางไว้ ใต้ต้นไม้แบบนี้เลย ใต้ต้นมะขามนะคะ จะโดนแดดบ้างนิดหน่อยไม่มากเช้าเช้าเย็นเย็น รู้สึกว่าบอนสีจะโตเร็วมากค่ะ เนี่ยสำหรับต้นเนี้ยครูน้อยไปวางไว้ต้นมะขามนะคะ เนี่ยเพื่อนๆลงทุนแค่ ไม่ถึง50 บาท แล้วเอาไว้ในนี้เลยนะคะ มาคอยดูว่าน้ำมันแห้งหรือยังก็เติมน้ำสักหน่อย ไม่ต้องใส่น้ำให้เต็มขันนะคะ ไม่ต้องถึงครึ่งกระถางด้วยสำหรับปุ๋ยทุกต้น ครูน้อยใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็ใช้น้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลารับไปแล้ว ใช้แค่น้ำเปล่าลดเฉยๆค่ะ สักอาทิตย์หนึ่ง เพื่อนๆถึงจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมน้ำลดได้ ในนี้จะมีอัตราส่วนบอกนะคะ ถ้าสมมติว่า เพื่อนๆมีต้นไม้เยอะ ก็ใช้ 100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร ลดโคนต้นนะคะ แต่สำหรับอันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ เนี่ย ถ้าบอนสีต้นใหญ่ๆเนี่ย ใช้อัตราส่วนตามขวดเลยค่ะ คือ100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร แต่สำหรับบอนสีต้นเล็กๆนี่ใช้แค่ 50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ ลดให้โดน โคนต้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าลดให้โดนไหมก็ลดลงสักหน่อย อย่าให้เข้มข้นมาก รับรองเพื่อนๆจะได้บอนสีที่สวยเลย สำหรับบอนสีที่ครูน้อยผ่าหัว ครูน้อยจะทำไว้ทำแม่พันธุ์แค่2ต้นนอกนั้นจะแบ่งหมดเลย อย่างต้นนี้ก็จะไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะ ครูน้อยเลือกต้นใหญ่ให้เพื่อนๆ ครูน้อยจะเอาต้นเล็กๆไว้ทำพันธุ์ นี่นะคะ ให้เพื่อนๆต้นใหญ่ๆเลย ครูน้อยเหลือต้นเล็กๆไว้ สำหรับต้นที่จะแบ่งปันเพื่อนๆคนอื่น ครูน้อยจะค่อยๆดูนะคะต้นไหนโตแล้วครูน้อยก็จะนำมาแบ่ง นี่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมทายปัญหานะคะ ครูน้อยแจกให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จำนวน5รางวัลนะคะ ถ้ามีโอกาส ครูน้อยจะมาทายปัญหาให้เพื่อนๆได้ตอบแล้วก็แจกบอนสีกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา เยี่ยมชมมาทักทายมากดติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ